ประชาชนจำนวนมากเรียกร้องให้ทนายตั้มถูกปลดออกจากการเป็นทนายอย่างถาวร เจ๊อ้อยส่งเงินจำนวนมหาศาลไปให้ทนายตั้มเพื่อช่วยลงทุนในธุรกิจ แต่ทนายตั้มกลับออกมาให้ข่าวว่าเจ๊อ้อยให้เงินเขาด้วยใจเสน่หา ทำให้สังคมเกิดข้อสงสัยและตั้งคำถามถึงความซื่อสัตย์ของทนายตั้ม สังคมไทยในออนไลน์เริ่มมีการเรียกร้องให้ยึดใบประกอบวิชาชีพทนายตั้ม เพื่อป้องกันการใช้ความรู้ด้านกฎหมายในทางที่ไม่เหมาะสม หลังมีการเผยแพร่ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้เงินของทนายตั้มความไม่พอใจจากประชาชนก็ดูเหมือนจะเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ สังคมตั้งคำถามถึงการใช้ความรู้ที่ทนายตั้มร่ำเรียนมาทนาย ซึ่งควรเป็นผู้รักษากฎหมาย และใช้ความรู้เพื่อช่วยเหลือประชาชน กลับถูกมองว่าใช้ความรู้ในทางที่ไม่ถูกต้องนำกฎหมายมาพลิกแพลงเพื่อหาประโยชน์ส่วนตน หลายคนมองว่าการกระทำของทนายตั้มดูเหมือน เป็นการแก้ตัวเพื่อให้ตนเองพ้นจากการถูกกล่าวหา ทั้งที่ควรแสดงความรับผิดชอบต่อเจ๊อ้อย และเรื่องการใช้เงินให้มากกว่านี้ หลายคนออกมาพูดเพราะรู้ว่าทนายกำลังจะโดนหมายจับจึงชิงออกมาเพื่อสร้างกระแสให้ตัวเองก่อน เช่นเลขไมล์บนหน้า ปัดของรถยนต์ที่ทนายกล่าวว่าซื้อด้วยเงินสดและแทบไม่ได้ขับ แต่เมื่อมีการตรวจสอบกลับพบว่าเลขไมล์สูงถึงหลักหมื่นอีก ทั้งยังมีข้อมูลจากทางศูนย์รถยนต์ที่เผยว่ารถคันนี้ยังผ่อนอยู่ สิ่งเหล่านี้ทำให้สังคมตั้งข้อสงสัยมากขึ้นว่านี่อาจเป็นการพยายามปกปิดบางสิ่งเกี่ยวกับการเงินที่ไม่โปร่งใสของทนายตั้ม รวมถึงการที่มีรายงานว่าเงิน 39 ล้านที่เจ๊อ้อยโอนมาให้นั้นไปปรากฏในชื่อของผู้หญิงอีกคนที่ยังไม่ทราบชื่อแน่ชัด และขณะนี้ผู้หญิงคนนั้นได้หายตัวไปแล้ว ข้อสงสัยต่างๆที่เกิดขึ้นยิ่งสร้างความไม่พอใจ และข้อวิจารณ์ต่อทนายตั้ม การวิพากษ์วิจารณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความไม่ไว้วางใจที่ประชาชนมีต่อการกระทำและคำพูดของทนายตั้มอย่างเด่นชัด คำพูดและท่าทีของทนายตั้มที่ยังคงปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานั้น ถูกตั้งข้อสังเกตจากประชาชนว่าเป็นการเล่นละครที่ลื่นไหลและคล่องแคล่วมาก ซึ่งบางคนเปรียบเทียบว่าหากทนายตั้มเป็นดาราคงเล่นละครได้ทุกรูปแบบอย่างแน่นอน ขนาดผู้ร้ายทั่วไปยังไม่เคยยอมรับว่าตัวเองทำผิดนับประสาอะไรกับคนที่เรียนรู้กฎหมายมาอย่างดี ผู้คนในสังคมจึงเชื่อว่าทนายตั้มคงไม่ยอมรับความผิดง่ายๆ และจะพยายามพลิกแพลงทุกอย่างเพื่อให้ต่อ วัวเองหลุดพ้นจากคดีนี้ นอกจากนี้หลายคนยังมองว่าการนำเงินของผู้อื่นมาใช้ โดยไม่มีการตรวจสอบและควบคุมอย่างเหมาะสมเช่นนี้ มันเป็นพฤติกรรมที่ไร้ความรับผิดชอบอีก ทั้งยังมีการเสนอให้มีการยึดทรัพย์สินของทนายตั้มทั้งหมด ที่ทนายตั้มหายตัวไปจากสื่อหลายวันเขาก็กลับมาพร้อมกับการให้สัมภาษณ์ที่ฟังดูราวกับเตรียมมาอย่างดี แต่ชาวเน็ตหลายคนมองเห็นว่าคำอธิบายนี้ไม่น่าเชื่อถือ และยิ่งทำให้เกิดข้อสงสัยเกี่ยวกับพฤติกรรมและเจตนาของทนายตั้มมากขึ้น ผู้คนจำนวนมากเชื่อว่าทนายตั้มมีส่วนในการกระทำที่ไม่สุจริต โดยมองว่าหากเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะใช้เงินของเจ๊อ้อยเพื่อตัวเองคงไม่จำเป็นต้องพยายามชี้แจงข้อเท็จจริงเช่นนี้ พวกเขาตั้งคำถามว่า หากทนายตั้มสามารถชี้แจงได้อย่างโปร่งใสเหตุใด จึงต้องใช้เวลาหลายวันในการหายตัวไป และกลับมาพร้อมคำอธิบายที่ดูไม่น่าไว้วางใจ คำพูดของทนายตั้มที่กล่าวว่าเงินดังกล่าว เป็นเพียงของขวัญจากเจ๊อ้อยนั้น สร้างความไม่พอใจในหมู่ชาวเน็ต พวกเขามองว่าเป็นไปไม่ได้ที่คนคนหนึ่งจะให้เงินจำนวนมากขนาดนั้นแก่บุคคลอื่นเพียงเพราะความรู้สึกเสน่หา และยิ่งเจ๊อ้อยได้ออกมาปฏิเสธว่าเธอไม่ได้ให้เงินด้วยความรู้ นึกแบบนั้น ยิ่งทำให้สังคมตั้งคำถามมากขึ้นว่า ทนายตั้มอาจกำลังใช้ความฉลาดแกมโกงเพื่อปกปิดสิ่งที่เขาทำลงไป เสียงเรียกร้องให้คืนเงินและแสดงความรับผิดชอบได้ดังกระหึ่มในโลกออนไลน์ หลายคนกล่าวว่าหากเขาไม่มีเจตนาที่จะใช้เงินในทางที่ไม่เหมาะสมก็ไม่จำเป็นต้องแก้ต่าง แต่หากเขามีเจตนาที่ไม่ดีจริง ก็ควรยอมรับผิดและหาวิธีการที่จะชดใช้เงินคืนเจ๊อ้อย ในทางกลับกันเจ๊อ้อยก็ได้รับการสนับสนุนและให้กำลังใจจากผู้คนที่เชื่อว่า เธอมีความตั้งใจดีในการส่งเงินไปช่วยเหลือและลงทุนเพื่อตอบแทนสังคม บุคคลสำคัญอย่างลุงสนธิไม่ได้เป็นทนายโจรแต่โจรมันมาเป็นทนาย คำกล่าวนี้เป็นคำวิพากษ์ที่ชัดเจนเกี่ยวกับพฤติกรรมของทนายตั้ม ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความผิดหวังของสังคม และเป็นคำเตือนถึงทนายคนอื่นๆ ที่อาจมีพฤติกรรมในทางที่ไม่สุจริต นอกจากนี้ทนายตั้มยังถูกกล่าวหาว่าใช้การข่มขู่และคุกคามตำรวจ ซึ่งยิ่งทำให้ภาพลักษณ์ของเขายิ่งตกต่ำลงไปอีก เนื่องจากพฤติกรรมของเขาถูกมองว่าเป็นอันตรายต่อสังคม อีกมุมหนึ่งเรื่องราวเห็นว่าชื่อเสียงของทนายตั้มได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้ โดยมีชาวเน็ตหลายคนออกมาวิจารณ์ว่า เขาเป็นบุคคลที่ชอบใช้ความหัวหมอเอ เพื่อตบตาผู้อื่น ทนายตั้มถูกวิพากษ์ว่าดูโทรมๆและไม่มีแววตาที่ซื่อสัตย์ทำให้ผู้คนยิ่งตั้งคำถามถึงความจริงใจในคำอธิบายขององค์เขา และทำให้สังคมคาดหวังว่าเขาควรจะได้รับบทเรียนจากเหตุการณ์นี้ ทนายตั้มที่ทำให้คนในสังคมได้ตระหนักถึงความสำคัญของความซื่อสัตย์ในการใช้เงินที่ไม่ได้เป็นของตนเอง หากทนายตั้มไม่ได้มีเจตนาที่ดีจริง คงยากที่จะหลบหนีจากความจริงได้ และสังคมไทยคาดหวังว่าเหตุการณ์นี้จะถูกดำเนินการตามกฎหมายอย่างยุติธรรม ในสถานการณ์ที่ตึงเครียดเช่นนี้ประชาชนจำนวนมากหันไปให้ความหวังกับคุณอัจฉริยะ ผู้ที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นคนซื่อสัตย์และพูดตรงไปตรงมา คุณอัจฉริยะได้รับการร้องขอจากผู้ติดตามหลายคนให้เข้ามาช่วยจัดการคดีนี้ และหาทางคืนความยุติธรรมให้กับเจย หลายคนมองว่าคุณอัจฉริยะเป็นคนจริงที่ไม่เพียงแต่พูดอย่างเดียว แต่ยังลงมือทำจริง เพื่อให้สังคมได้รับรู้ความจริง มีการเปรียบเปรยว่าคุณอัจฉริยะพูดตรงพูดจริงคนในสังคมเชื่อถือได้ ความศรัทธาในตัวคุณอัจฉริยะยิ่งทำให้เรื่องนี้เป็นที่จับตามองว่าจะสามารถแก้ไขได้อย่างยุติธรรมหรือไม่ หลังจากที่มีการโอนเงินจำนวน 39 ล้านไปยังทนายตั้มก็มีเหตุการณ์การแจ้งข้อ ความว่าเงินจำนวน 2 ล้านถูกแฮ็ก ซึ่งถูกมองว่าอาจเป็นการสร้างหลักฐานเพื่อให้เจ๊อ้อยดูเชื่อถือในทนายมากขึ้น หรืออาจเป็นการจัดฉากเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการโต้แย้งกับเจ๊อ้อยหากเกิดการฟ้องร้องภายหลัง มีคนจำนวนไม่น้อยที่มองว่าหากการแจ้งความนี้ไม่เป็นความจริง ทนายตั้มอาจถูกตั้งข้อกล่าวหาว่าเป็นผู้สนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดเสียเอง ซึ่งจะยิ่งเพิ่มข้อกังขาในตัวเขาให้หนักขึ้นอีก สำหรับเจ๊อ้อยผู้หญิงไทยที่เดินทางไปใช้ชีวิตในต่างประเทศมาหลายปี เธอได้รับการยกย่องจากผู้คนว่าเป็นคนใจเด็ด และกล้าหาญแม้จะอยู่ต่างแดน แต่เธอก็ยังไม่ยอมแพ้ต่อความไม่ยุติธรรม การที่เธอออกมาเรียกร้องความยุติธรรมในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนจากชาวเน็ตจำนวนมาก ผู้คนต่างส่งกำลังใจให้เธอและกล่าวชื่นชมในความเข้มแข็งของเธอ มีชาวเน็ตบางคนตั้งข้อสังเกตว่า ทนายตั้มใช้วิธีการพลิกแพลง และอาศัยความรู้ด้านกฎหมายเพื่อหาช่องทางหลบเลี่ยงความผิด หลายคนยังเชื่อว่าเขาใช้ทักษะการพูดและการเตรียมเรื่องราวอย่างดีเพื่อหาทางเอาตัวรอด กระแสในสังคมกลับแสดงความชื่นชมในความเด็ดเดี่ยวของเจ๊อ้อยที่ไม่ยอมถอย แม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับคนที่มีความรู้กฎหมาย และมีเส้นสายมากก็ตาม สังคมเริ่มมีความเห็นตรงกันว่า ควรจะมีการตรวจสอบทนายที่ใช้ความรู้ในทางที่ไม่ดี และควรมีการจัดการที่เข้มงวดต่อผู้ที่ใช้กฎหมาย ในทางที่ผิดจึงมีการเรียกร้องให้มีการพิจารณายึดใบประกอบวิชาชีพของทนายตั้ม เพื่อป้องกันไม่ให้เขาสามารถกลับมาประกอบอาชีพทนายและหลอกลวงประชาชนได้อีก ประชาชนเชื่อว่าการขจัดทนายแบบนี้ออกไปจากสังคมจะเป็นการป้องกัน ไม่ให้คนอื่นต้องตกเป็นเหยื่อจากการกระทำที่ขาดความรับผิดชอบเช่นนี้ นอกจากการสนับสนุนเจ๊อ้อยให้สู้ต่อไปจนจะได้รับความยุติธรรมคืนมา หลายคนยังหวังว่าคดีนี้เห็นถึงความสำคัญของการมีทนายที่มีจริยธรรมและคุณธรรม และเป็นการเตือนให้สังคมระมัดระวังต่อผู้ที่ใช้ความรู้ในทางที่ไม่ถูกต้อง